เปิดราคาจริง เสื้อแจ๊สไม่ใช่ 1.5 ล้าน หลังเจอภรรยาคนสวย อย่างแจง แจงจิต จับได้ว่าสามีตลกซุปตาแจ๊สชวนชื่น หรือผดุงทรงแสง เอฟเสื้อวินเทจ กลางไลฟ์ซึ่งราคา 1.5 ล้าน หลังจากนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย ล่าสุดวันนี้ พ่อค้าร้านเสื้อวินเทจดังกล่าว ก็ได้ออกมาชี้แจง ถึงประเด็นเสื้อของเขาว่า เมื่อคืนวันที่ 11 ที่ผ่านมา ตนได้นำเสื้อมาจำหน่ายบน IG มีคนดูน้อยมาก และขายไม่ค่อยได้ จนถึงตีหนึ่งก็เริ่มคุยเล่นกับเพื่อน แนวประชดว่า วันนี้ปิดยอด 8 ล้าน จากนั้นแจ๊สชวนชื่น ซึ่งรู้จักกันอยู่แล้ว ก็เข้ามาดู ขณะที่ตนกำลังจำหน่ายเสื้ออยู่ เลยแซวเล่นๆไปว่า วันนั้นพี่มาตลาดไม่เข้ามาหาผม วันนี้ต้องแก้มือแล้ว ซื้อเสื้อผมสักตัว ปิดยอดให้สัก1 ล้าน ทางพี่แจ๊สก็พิมพ์ตอบกลับมาว่า เดี๋ยวพี่อุดหนุนเอามา1ตัว ซึ่งปกติแล้วเขาเป็นคนชอบอุดหนุนคนอยู่แล้ว ก็เลยพิมพ์กลับมาเล่นๆ ว่าปิดยอดที่ 1.5 ล้าน ฟากพ่อค้าอย่างนายณสิพงศ์กล่าวว่าไม่คิดว่าจะกลายเป็นดราม่า อยู่ที่ใครจะตีความอย่างไร ส่วนราคาจริงของเสื้อดังกล่าวอยู่ที่ 4,500 เท่านั้น และเรื่องก็ผ่านมาหลายวัน ไม่ได้คิดว่ามีคนสนใจเท่าไหร่ เลยไม่ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง บางก็หาว่าเรียกกระแส แต่อยากให้มองเป็นเรื่องราวดีๆ อยากจะบอกว่าเสื้อราคาแรงกว่านี้ก็มีคนซื้อ ซึ่งก็อยู่ที่คุณค่าทางจิตใจ ไม่อยากให้ดูถูกเรื่องการตัดสินใจของใคร และล่าสุดทางฝั่งของแจ๊สชวนชื่นก็ได้ออกมาชี้แจง ผ่านโซเชียลส่วนตัวว่าขอพูดที่นี่ที่เดียว เสื้อราคา 1.5 ล้าน ถ้าเป็นนักสะสมเสื้อวินเทจน่าจะไหว แต่สำหรับผมไม่น่าจะไหว เสื้อราคา 1.5 ล้าน ผมเก็บตังค์เอาไปผ่อนรถดีกว่า ปกติตนซื้อเสื้อวินเทจไม่เคยเกินหลักหมื่น แต่ส่วนตัวจะใส่ราคาหลักพัน ยืนยันเสื้อตัวนี้ 4,500 เท่านั้น ไม่ใช่ 1.5 ล้าน จึงอยากขอโทษทุกคนด้วย ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนี้